สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้นำเสนอ วิธีผูกห่วงคล้อง double butterfly loop นะครับซึ่งห่วงเนี้ยจะคล้ายๆปีกนกนะครับ สามารถกางออกด้านข้างของห่วงผีเสื้อ ซึ่งจะใช้ประโยชน์ในการคล้องยึดเกี่ยวกับเชือกหลัก อย่างเช่นอันนี้ครับ อันนี้ห่วงสองตัวนี้จะยึดเชือกเวลาเราผูกโยงจากข้างบนลงมาข้างล่าง เพื่อไม่ให้เชือกมันแตกกันนั่นเอง หรือใช้ยึดกับอุปกรณ์เช่นคาราบิเนอร์ได้อย่างมั่นคงนะครับ วิธีทำไปรับชมกันเลยครับซึ่ง Alpine butterfly double loop ตัวนี้เนี่ยอาจจะยุ่งยากสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าผูกแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้เกิดประโยชน์นะครับ เป็นประโยชน์ในการทำงานนั่นเอง เริ่มต้นจากนะครับ เราใช้มือนะครับ และเชือกพาดผ่านมือแบบนี้นะแล้วพันรอบมือไปสามรอบ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ เป็นลักษณะพัน ใช้พันจากข้างล่างขึ้นข้างบน สามรอบ หลังจากนั้นเรายกเชือกเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่เข้ามาแทนเส้นที่สามนะยกเชือกเส้นแรกมาแทนเส้นที่สอง เห็นไหมครับ ตอนนี้เมื่อเรายกแทนที่แล้ว เราจะยกเชือกเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่ขึ้นมาเพื่อทำเป็นหูหรือห่วง ค่อยๆดึงนะครับ ขึ้นมา ยาว ยาวสั้นขึ้นอยู่เราต้องการ ก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นยกเชือกเส้นแรกขึ้นมาเช่นเดียวกัน ดึงดึงขึ้นมา เราก็จะเอาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นไขว้ไปทางด้านด้านปลายมือ หลังจากนั้นสอดไปยังข้างล่างสองเส้น เห็นไหมครับ ได้แบบนี้ และสุดท้ายก็เอาเส้นที่อยู่นิ้วโป้งเนี่ยสอดไปข้างล่างเช่นเดียวกัน ไปอีกด้านหนึ่งทางปลายมือ ก็จะได้ลักษณะนี้ เห็นไหมครับ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ดึงเชือกหลัก ให้เข้าที่ก่อนนะ หลังจากนั้น เราก็ดึงเชือกหลัก ในแนว ราบ เพื่อรัด กับห่วงทั้งคู่นั่นเอง พอได้รัดเสร็จแล้วแบบนี้นะครับ เราก็ดึงห่วงจัดห่วงให้มันรัดซึ่งกันและกัน เห็นไหมครับเราก็จะได้ Alpine butterfly double loop ครับ ลักษณะเป็นปีกในแนวนอน ปมคงที่ มั่นคงปลอดภัย คล้องยึดกับอุปกรณ์หรือยึด เชือกหลักสองเส้นหรือหลายเส้นได้ นะครับ ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจกดติดตาม กดแชร์หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ